何？
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับชื่อติ๋ม Channel นะครับ ช่องที่จะสอนคุณเล่นโรมมิ่งอย่างละเอียดนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีเล่นตัว Alice นะครับ ซึ่งตัว Alice เนี่ยตอนนี้ใน rank นะครับค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยนะครับ เพราะว่าตัวของมันเนี่ยสามารถปั่นป่วนได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งนะครับที่ใช้ stun skill สองนะครับที่ช่วยในการพาเพื่อนหนีนะครับ แล้วก็ skill ulti นะครับที่ใช้ในการใบ้แล้วก็ยังทำให้ศัตรูเนี่ยเดินช้าอีกด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการ stun skill หนึ่งของอลิสเนี่ยให้ศัตรูนะครับคิดว่าเปิดโปรเลยนะครับ เพราะว่าแม่นยำมาก ก็เดี๋ยวไปดูกันที่ item นะครับ rune แล้วก็พลังแฝงกันได้เลย ครับสำหรับ item นะครับผมก็จะใช้ item ตามนี้นะครับ ครับต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ rune นะครับ ผมจะใช้ rune เอ่อ Golden Body สิบ เม็ดนะครับ Protect สิบ เม็ดแล้วก็ Prowess สิบ เม็ดนะครับ ในส่วนของพลังแฝงเนี่ย ผมจะใช้เป็นพลังแฝง Devil Awakening นะครับ ปรับได้ตามนี้เลย เพื่อที่จะลด cooldown skill หนึ่ง skill สองนะครับ เมื่อเราใช้ ulti นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันในเกมได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ อย่างแรกนะครับ สิ่งที่โรมมิ่งเนี่ยควรทำช่วงต้นเกมนะครับ ก็คือพยายามโซนเลนกลางให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราโซนเลนกลางได้เนี่ย เราจะรู้ข้อมูลฝ่ายตรงข้ามนะครับ ว่าเขาเดินไป gank เลนไหนนะครับ แล้วก็สามารถเคลียร์ creep เลนกลางฝั่งเราได้เร็วกว่าเนี่ย เราก็จะสามารถไป gank เลนอื่นได้นะครับ โอเคครับ วิธี stun ของอลิสเนี่ยจะมี trick ง่ายๆนะครับ ก็คือเราพยายามคิดนะครับว่าถ้าฝั่งเขาเจออลิสเนี่ยเขาจะวิ่งไปทางไหนนะครับ แล้วก็ stun ดักทิศทางที่เขาจะวิ่งไปเลยครับ โอเคครับ เรารู้แล้วนะว่าฝั่งเขาจบข้างบนนะครับ เราก็พิมพ์ว่าจบบนไปเลย carry ของเราก็จะได้รู้นะครับว่าป่าเขาจบข้างบนจะได้ อ่าหนีไม่ให้เขา gank ได้ทันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้แรดของเราเลือดน้อยนะ เราก็ช่วยแรดเคลียร์กลางไปก่อน
I hide, you seek. Keep an eye on Violet. Attack! Enemies missing.
โอเคครับ ถ้ามองจาก map นะ ตอนนี้ด้วงนะครับ ฝั่งเรากำลังขึ้นมา gank เลนกลาง แล้วก็ stun ดักไปเลยครับ น่าจะฆ่าได้ โอ้ แต่ซิลฝั่งเขามา gank นะครับ ก็ฆ่าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เราได้ตอดเลือดเลนกลางเขาก็เล่นยากนะครับ เสร็จแล้วเราขึ้นไป gank เลนบนต่อเลยครับ อย่างนี้เนี่ยทีมเรามาสี่คนนะครับ ก็น่าจะฆ่าเลนบนได้นะ เดี๋ยวเรา stun ดักไปเลย โอเคครับ โอเค ฝั่งเขาไม่ตายไม่เป็นไรนะ แต่เราน่าจะได้มังกรฟรีนะครับ เพราะว่าเทนฝั่งเขาเนี่ยเลือดน้อยนะครับ ก็ไม่สามารถมาดูได้ว่าทีมเราเอามังกรอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ไม่สามารถให้ข้อมูลได้ ก็น่าจะได้มังกรฟรีเลยนะครับ เดี๋ยวเราลงไปช่วยเลนกลางต่อเลยนะ สตันดักเลยครับ โอเค อย่างนี้เนี่ยเราเห็นนะครับว่าฝั่งเขาเนี่ยวิ่งขึ้นบนนะครับ แล้วก็มาช่วยเลนบนเลย สตันดักไปเลย โอเค เราเห็นซิลนะ ตอนนี้เลนบนนะครับ มีฝั่งตรงข้ามอยู่สี่ตัว แล้วก็พยายามเคลียร์ creep ในป้อมนะครับ ช่วยไวโอเลตเคลียร์ creep ในป้อม ถ้าออกไปเนี่ยเราอาจจะเสียเลือดหรือไม่ก็ตายได้นะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยเราเห็นฝั่งเขาไปอยู่เลนกลางกันหมดแล้ว แล้วก็เคลียร์ creep บนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปช่วยเลนกลางต่อเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ฝั่งเขาเยอะนะ ร้อนตีไปเลย แล้วก็ stun ดักไป โอเค เราน่าจะชนะ fight นะ ฝั่งเขาเจ็บหมดเลย น่าจะฆ่าได้ โอเคครับ โอยีน่ามา หนีก่อนนะครับ โอเค เรารอดนะ เดี๋ยวหันไป stun ดัก โอเค เดี๋ยวเรารีเลือดนะ แล้วเดี๋ยวก็มาช่วยเลนกลาง เคลียร์ creep อีกนะครับ พยายามคุมเลนกลางให้ดีนะ รักษาป้อมเลนกลางไว้ ถ้าป้อมฝั่งเราเนี่ย เลนข้างแตกไม่เป็นไรนะครับ เราต้องรักษาป้อมกลางไว้ อย่าให้แตก พยายามให้ป้อมกลางของเราเนี่ยแตกช้าที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราช่วยไวเลตนะ โอเคครับ และสวยนะ เขาผลักเทนเข้ามาในป้อมนะ โอเคครับ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าพุ่มข้างหน้าเนี่ยมีคนฝั่งตรงข้ามอยู่หรือเปล่า แล้วก็ stun ดักไปเลยนะครับ stun เช็คไปเลย ไม่ต้องห่วง skill นะครับ
Where's the candy at?
โอเคนะ ซิลเขาอยู่บนนะ เราน่าจะช่วย ต้องไปช่วยเลนบนนะครับ โอเคนะ จังหวะนี้ เราต้องลงไปช่วยเพื่อนครับ พยายามสตันให้โดนนะ ทีมเขาเนี่ยจะค่อนข้างเล่นยากมากถ้าลิสตันโดนนะครับ เพราะว่าทีมเขาไม่สามารถเดินไปไหนได้เลย ยิ่งถ้าเรามี ulti ด้วยเนี่ย เราจะ มันจะทำให้ฝั่งเขาเล่นค่อนข้างยากมากนะครับ เพราะว่าเขาจะเดินยากแล้วก็แถมโดนขัดการใช้ skill อีกแล้ว ulti ไปเลย โอเคครับ ถ้ามี ulti เนี่ย เราพยายามใช้ ulti ก่อน stun นะครับ มันจะค่อนข้าง stun ง่าย เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยจะหลบยากนะครับ skill ฝั่งเรา โอเคครับ เราหนีก่อนนะ โอเคครับ รอด ก็ เดี๋ยวไปเคลียร์ creep เลนบนก่อนนะ ผมน่าจะกลับนะครับ โอ้ เราโดนเทนถ่ายนะ ได้เทนเดี๋ยวเจอกัน ไม่ให้เรากลับบ้านใช่ไหม เดี๋ยวรอกัน เรารอเพื่อนเรามาช่วยเคลียร์ creep เลนบนนะครับ น่าจะฆ่าได้นะ เพราะว่าป่าฝั่งเรามานะ แล้วก็หาเขาเลยครับ สตันไปเลย โอเคครับ เราได้ carry ฝั่งเขานะ ถือว่าคุ้มกว่าได้ฆ่าเทนนะครับ โอเค เราได้เทนด้วยนะ ถือว่าคุ้มนะครับ รอบนี้ อาจจะได้ป้อมบนนะครับ โอเค เรา ulti ไปเลยนะ โอเค เพื่อไม่ให้ซิลเนี่ย เข้ามา ulti ใส่ฝั่งเรานะครับ ไม่งั้นฝั่งเราจะเสียเลือดฟรี โอเค อย่างนี้เราน่าจะได้มังกรฟรีนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเจ็บหมดเลย เราไปเคลียร์ creep เลนกลางเลยก็ได้ครับ น่าจะได้มังกรฟรีไปละ โอเค น่าจะได้ป้อมกลางนะช็อตนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นไปกันเลนบนต่อนะ
Where's the candy at?
ตอนนี้ออกกันเวทไปเลยครับ น่าจะคุ้มนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีทั้งดีแลกแล้วก็ซิลนะครับ ซึ่งเป็นตัวเวท แล้วก็ออกกันเวทเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มมากนะครับ เรา ulti ไปเลยนะ เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นยากแล้วก็พยายามเคลียร์ creep อยู่ในป้อมนะครับ โอเค ถือว่าสวยนะ แล้วก็เลนบนของเราได้ป้อมด้วยนะ เดี๋ยวเรามาคุมเลนกลางต่อ โอ้ เจอเทนนะครับ โอเค ถือว่าสวยนะ ตอนนี้ buff ฟ้า ไอ้ buff แดงเกิดนะครับ แล้วก็มาแย่ง buff แดงเขาเลย โอเคครับ เราพยายามช่วยทีมนะ
Let me get the buff.
เวลาเล่นโรมมิ่งเนี่ย ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเลี้ยง carry อย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราแย่งตังจาก carry นะครับ แล้วก็จะทำให้ เราไม่สามารถเห็นข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ เราก็พยายามคุมโซนเลนกลางดีกว่า ถ้า carry ฝั่งเราเนี่ยเหมือนสู้ในเลนไม่ได้เนี่ยเราค่อยไปช่วยนะครับ
I need backup.
โอเค ช็อตนี้เราน่าจะได้ป้อมล่างนะ
Keep an eye on Slayer.
เวลาเล่นโรมมิ่งนะครับ พยายามหาแถบเอลสูให้ได้มากๆนะครับ เพราะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังมีแถบเอลสูวางอยู่เนี่ย เขาจะรู้ตำแหน่งของเรานะครับ แล้วก็จะทำให้ฝั่งเขาเนี่ยอาจจะมา gank ได้นะครับ โอเค น่าจะได้ป้อมล่างนะช็อตนี้ โอเคครับ stun ไปเลยนะ โอเค น่าจะฆ่าได้นะ โอเค เวลาเล่นอลิสนะครับ ไม่ต้องห่วง ulti นะ เพราะว่า ulti ของเราเนี่ย cooldown ค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็พยายามดูนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามเขาจะโถมใส่เราเนี่ย เราก็ ulti ไปเลยครับ ไม่ต้องห่วง โอเค ช็อตนี้น่าจะได้ป้อมล่างนะ เพราะฝั่งตรงข้ามเจ็บหมดเลยนะ โอเคครับ ได้ป้อมล่างแล้ว เรา ulti ไปเลยครับ โอ้ ตายไหมโอเค ฝั่งเราตอนนี้รีบไปหน่อยนะครับ เพราะว่า creep ฝั่งเราหมด แล้วก็ รีบ fight ไปหน่อยนะครับ ก็แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ได้ ก็พยายามดัน creep ไปให้ได้สามทางนะครับ ถ้าทำให้ creep สามทางเข้าพร้อมกันได้ยิ่งดีเลยนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไม่สามารถกันป้อมได้พร้อมกันสามทางนะครับ จังหวะนี้เราก็ คอยทำจังหวะไปเลยครับ ดันป้อมไปเลย อย่างนี้ creep กลางเข้าเราน่าจะได้ป้อมกลางนะ โอเค รอ ulti ไปเลยครับ เพื่อกันไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเข้ามา gank ได้นะ เห็นไหมครับ เขาจะเดินช้ามาก โอเค stun ดักไป โอเค ค่อนข้างสวยนะครับ
I need backup.
น่าจะได้ป้อมบนนะช็อตนี้ รอ ulti ไปเลยครับ เพื่อกันไม่ให้ฝั่งเขามาเคลียร์ creep ได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ให้ไวโอเลตตีป้อมฟรีไปเลย โอเค ตอนนี้ป้อมเขาแตกสามทางแล้ว แล้วก็กลับบ้านไปเลือดนะครับ ไม่ต้องรีบขึ้นบ้านฝั่งเขานะครับ เพราะว่าเราอาจจะพลาดได้ เพราะว่าเลือดของเราน้อยมากนะครับ เราก็กลับบ้านมารีเลือด หรือไม่ก็ไปเอาคองนะครับ โอเคครับ เราพยายาม ดัน creep ให้ขึ้นไปสูงๆนะครับ ช็อตนี้เนี่ยเราน่าจะปิดข้างล่างเขาได้นะ แล้วก็ช่วยคลิกแน็กไปเลย โอเคครับ stun ดัก โอเค เวลา stun ไม่ต้องรีบนะครับ ใจเย็นๆ พยายามดูว่าฝั่งเขาจะเดินไปทางไหนครับ อย่างนี้แล้วก็โอเค stun ดักข้างหลังไปเลยครับ ไม่ให้เขายิง โอเค ulti ไปเลยครับ น่าจบได้แล้วนะช็อตนี้ โอเคครับ ถ้าชอบแนวทางการสอนหรือวิธีการเล่นเนี่ย ก็สามารถกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะครับ ขอบคุณครับ